ต้นอะไรคะ
อันนี้มะริดนะครับมะริด
มะลิ มะริดมะริด
ได้มา3 ต้น
ขนาดใบ เป็นประมาณนี้นะ
ลองดู
เป็นไม้โตเร็วโตช้าคะเนี่ย
ไม้ตัวช้าคุณภาพไม้เป็นที่ต้องการของตลาดสวย
แต่ราคาแพงใช่ไหมคะเนี่ย
แพงต้นละ150
ต้นเท่านี้นะคะ150 บาท นั้นลองดูนะคะว่ามะลิเนี่ยจะเหมาะกับพื้นที่ติดทะเลของ บ้านเราหรือเปล่านะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็น ดินทรายเลยใช่ไหมคะตรงนี้
ครับผม
ก็มาลองดูนะคะว่ามะลิจะขึ้นหรือเปล่า เป็นพื้นที่ ใกล้ทะเลนะคะ ถ้าฝนมาก็น่าจะรอดนะคะ
3 วัน
ต้องให้รอดนะคะเพราะว่าราคาแพงนะคะตัวนี้150 บาทนะคะต่อต้น เราลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นยังไง